ไม่ต้องยืมมือเด็กแซะ ชาวเน็ตสะดุ้งกับคอมเมนต์ที่แมทมาเม้นต์ในโพสต์ของกุ๊บกิ๊บซึ่งกุ๊บกิ๊บได้โพสต์รูปของเป่าเปากับทรงผมใหม่ต้อนรับเปิดเทอมแล้วแมทก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากให้หลานไว้ผมยาวชอบให้หลานหวานๆจากคอมเมนต์นี้ทำให้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากถึงขั้นว่าแมทเป่าไว้ทรงผมไหนก็น่ารักไม่ต้องยืมมือเด็กแซะ อันนี้ก็เป็นเป่าเปาไว้ทรงผมไหนก็น่ารักนะครับไม่ต้องยืมมือเด็กแซะ แล้วก็นี่ครับในรูปนี้ ก็บอกว่านี่ฮะเป็นคอมเมนต์ที่คุณแมทนะครับคอมเมนต์ว่าอยากให้หลานไว้ผมยาวชอบให้หลานหวานหวาน แล้วก็ในรูปก็มีข้อความว่าคิดเหมือนผมไหม B1 เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์กันครับเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ อีนี่มันร้ายนะครับหัวหน้า แม้กระทั่งเรื่องทรงผมของเด็กสงสารเปาเปาจะไว้ทรงไหนก็ไปหนักหัว อะไรวะ11 รด.เขาใหญ่นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้นำเสนอโดยเว็บไซต์ทีวีพูเลยครับเว็บไซต์ entertain ชื่อดังระดับประเทศเลยนะครับเพื่อนๆนอกจากลุงตูบก็มีน้อง เอ้ย น้องนี่แหละที่จะช่วยประหยัดค่าไฟทีวีโอเคโอเค ให้โอกาสดับจ้าดับมืดไปเลยเพราะว่าหล่อนมั่นหน้ามั่นโหนก โดนจับได้ก็ยัง แถไปอีก ฟาเวอร์จ้าอกเพื่อนๆก็ลองดูรูปไปด้วยแล้วก็ลองตีความกันตัวเองนะครับ ไม่สามารถอ่านออกเสียงได้จริงๆนะครับมั่นหน้ามั่นหัวนกก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แบลนี่มีอีโมจิน่ารักน่ารักด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็นี่ครับตามมาดูกันเรื่อยๆครับมีครับเนี่ยนี่ก็เป็นรูปภาพชัดๆนะครับที่คนแมทได้มาแซวหลานเล่นเฉยๆมาแซวน้องเปาเปาเล่นเพื่อนๆก็ นี่เห็นไหมคนอื่นก็มาแซวกันนี่ เมื่อกี้มาเจอป้ายังผมยาวอยู่เลยอ่ะนี่แล้วโอ๊ยน่ารัก เปาเปาทรงไหนก็น่ารักค่ะนี่ แล้วก็แอดคนนี้อย่ามาแซะใครในรูปเปาได้ไหมคะมารยาทด้วยค่ะไม่รู้ว่าแอดใครเนาะแต่คนนี้ก็ได้แอดหาคุณแมทพิรณีแล้วก็ได้ส่งรูปหัวใจตั้ง3ดวงแน่ แล้วก็มีอีกคนนึงนะครับแอดแล้วก็บอกว่าอย่ามาแซะในรูปเปาเปามีมารยาทหน่อยค่ะ มีมารยาทด้วยนะครับ บางคนแยกแยะไม่ได้ควรพิจารณาตัวเองกันบ้างนะตลกอ่ะผสมมั่วกันไปหมดชีวิตงงๆบ้างไหมคะ แล้วคนนี้ก็บอกว่าเราก็ไม่ชอบนางนะเอาตรงๆยอมรับแต่อันนี้เราเห็นด้วยนางแค่มาแซวหลานเล่นแล้วก็มีโอจิเศร้าๆนะ ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะบางทีแบบมาแซวกันเล่นเฉยๆเนาะ เข้าใจด้วยเนาะ เอาละครับผมและนี่ก็ต้องขอหมดเวลาลงก่อนนะครับผมแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณข้อมูลจากทีวีพูออนไลน์นะครับผม เว็บไซต์ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับ entertain ในเรื่องราวบันเทิงเรื่องราวของดาราติดตามกันมาได้เลย <laughs> ล้อเล่นครับลิ้งค์ข่าวอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆเราก่อนสวัสดีครับ